ข่อยเริ่มเท่าแล้วสิ่งที่ค่อยได้เห็นหู้จากกันใส้ชีวิตของค่อยมาจนฮอดเดี๋ยวนี้มันการใช้ชีวิตเพื่อให้ถือใจคนอื่นน่ะมันโคตรเสียเวลาเลยเพราะว่าเขาเกิดมากับ,บ่บด้วาซีมาอยู่คําโลกได้แล้วเป็นอย่างเขาต้องมาเหตุใท้มันถือใจคนอื่นนํานี่มันชีวิตเฮาขค่อยเลือกที่จะใส้ชีวิตโดยที่โบสนใจคนเนี่ยมาหลายเติบเลือกที่จะเหตุในสิ่งที่มันต่างจากคนอื่นหลายคนขอก็บเบื้องค่อยแปลกๆกันแหละว่า คอยเฮ็ดขวางโลกบ่เข้าสังคมบ่เข้าตาคนอื่นถ้าคอยกับบสนนะคอยเลือกทะชเยตเนี่ยนะคอยมีความสุขแล้วคอยกับพอเมื่อเช้านี้คอยตื่นมาพร้อมกับมาอ่านเมสเซจหมู่ที่ทรงป่าไว้ว่าหมูค่คอยผู้หนึ่งน่ะเสียชีวิตมันเป็นเรื่องหน่าเศร้าขนาดตอนนี้คอยอยู่ในยุคที่ว่ามูของคอยเริ่มทยอยเสียชีวิตกันจากที่ตะกี้แมนไปวันเกิดมู่ไปงานฮับปริญญาไปงานแต่งมูแต่เดี๋ยวนี้คอยต้องมาไปงานศพหมู่ ไปกับบหูดอกว่าเมื่อใดมันสิเป็นคิวค่อยคำว่ากอนตายของมูค่อยมแมนเราเรายังบริได้ใส้ชีวิตซ้ำเรามนแต่หาแต่เงินจนลืมว่าชีวิตน่ะมันมีหลายอย่างเหตุก่อนนั้นคำในน้ำสุดท้ายของราม่นเราบอกให้ค่อยนะหาเงินไปนำใส้ชีวิตไปนำใช้ให้มันเต็มที่บรต้องถ่ายมันพร้อมละ่ข่มาเห็ดก็ได้เพราะาเราบอกว่าตอนนี้เราพร้อมแล้วแต่ว่าห่างไก่เราบ่พร้อมสุดท้ายเราก็ต้องมานอนจมอยู่ห้องหมอจน เมื่อสุดท้ายที่เราเสียชีวิตเราบอก่คยว่าคนที่สําคัญที่สุดในชีวิตแมนครอบครัวเอาใจใช้เรื่องครอบครัวก่อนทุกอย่างคือหาครอบครัวก่อนมู่แม่นามาตามที่หลังเพราะรายย่างที่แบบเกิดปัญหาเกิดที่สิ่งที่เราต้องขอความชสวยเเลือแมนครอบครัวเท่านั้นตัวนี้มันเป็นความผิดพลาดใหญ่หลวงของเราที่เราบอกไว้เราบอกว่าเราเอาจริงเอาจังก,กับมู่ไปงานสังสรรค์ไปงานเมากับมูแต่ลืมทดไปงานดองของน้องสาว เราบ่าสามารถกลับไปแก้จุดนั้นได้สุดท้ายเรายุ่งหมอกกับมีแต่ครอบครัวแหละมานั่งเบิ่งเราเราอะหมูที่เคยสั่งรค์กินกันจนแจง้งบบเห็นเลยบ่มีพูดใดมาจนค่อยต้องได้มาปรับทัศนคติพับวิธีการใช้ซีวิตใหม่อยากไปใส่ไปอยากกินอย่างค่อยกกินใช้ซีวิตทุกมื้อให้มันแบบเต็มที่นะประมาณว่ามันเป็นมื้อสุดท้ายของชีวิดผู้ละ